รถยาบอก
การ์ตูนเล่นแล้วเหรอพ่อจ๋า การ์ตูนเล่นแล้ว
โอ้ยยาดอกยาดอก
อ่ะนั่งลงเร็วนั่งฉายแล้ว
นั่งซ้ายเลย
นั่งฉายแล้ว
นั่งลงไปนั่งลงไป
โอ้ยเดี๋ยวหาท่านั่งก่อน
นั่งดีนั่งดี
หาท่านั่งก่อนพ่อจ๋า
นั่งดีนั่งดี
โอ้ยการ์ตูนสุดโปรดมาแล้ว นั่งลงเร็ว
มาเร็ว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 
โอ้ย นั่งไกลๆพ่อนั่งเบิ่งไกลๆดูใกล้เดี๋ยวสายตาสั้นพ่อจ๋า
โอ้มันดี เขาบอกกันนอนลงนอนลงนอนลงมานอนลงมา
โอ้ย
นอนลงมานอนลงมาเอ๋ไปเอ๋ไปอ่ะ
ดูหนังไปแล้วก็ต้องมีแบบของขบเคี้ยวไปด้วยนะคะแม่ไม่ธรรมดานะคะ
มันไม่แข็งเนี่ยหันเนาะ
อะ มวนพนมวน การ์ตูนสนุกมากเลยขำจนหูทิ่มหัวตำการ์ตูนสนุกมากเลยป้าจ๋าถือหมอนกลับบ้านแล้วมานี่ก่อน
โอ้
นั่นเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละ
มาพี่เฮ้ย
มานี่
มาเลยเขาปกติแล้ว นั่งลงมานั่งลงมาโอ้ยนั่งลงมา ไม่ตีอย่าง โอ้ย เรื่องยังวะ เรื่องยังวะ เรื่องแบ็คแมนเรื่องอะไรสกูบิดู เรื่องยังนี่หนูที่นอนมึงนี่ก็พอขอบคุณ เอานอนไป นอนลงมานอนลงมาไหมเอานอนลงนอนลงมา เอาลงมานอนลงมา
<laughs> นอนดูทีวีค่ะแม่
นอนนั่นแหละมันเรื่องเอียงอ่ะ มันเรื่องไอ้อันนั้นวะนั่น เรื่องไอ้สกูบิดู สกูบิดูครับอันท็อปแอนเจอรี่ เพราะว่า นี่น่ะเพราะว่า
หนู ดูเกินช้างแล้วนะหนูนี่ หนูอยากดูช้างเพื่อนแก้วพ่อจ๋า
โอ้ยเดี๋ยวพอที่ซื้อ ผมก็รู้อยู่หรอก
โอ้ยโอ้ยดูค่ะแม่
เอานอนไหมนอนไหมนอนเอานอนเบิ่งไหมนอน
อ่ะนอนดูทีวีไปเลย
นี่เราเด้อ ช้าเบิ่งช้าเบิ่งเด้อ
โอ้ย
โอ้ย มันเป็นเรื่อง นอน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  กินป๊อปคอร์นไปน้ำเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพอซื้อป๊อปคอร์นมาให้
พรุ่งนี้ว่าจะซื้อป๊อปคอร์นมาด้วยนะ
เดี๋ยวพอซื้อป๊อปคอร์นมาให้หนูคนเดียว
อ่ะ
เดี๋ยวพาหนาวมาเบิ่งน้ำเด้อสันเด้อ ไอ้น้ำมานอนน้ำเนาะ ไอ้น้ำมานอนเนาะ เรื่องอย่างโอ้มันเรื่อง
โจ ดูรู้เรื่องด้วยป่ะลูก
เรื่องเอานอนไหมนอนไหมเอานอนไหมนอนไหม เอานอนไหม
<laughs> แม่ดู
พอคนเดียวเด้อไม่ไหวหรอก
นอนดูทีวีไปเลย
เดี๋ยวมาอื่นพ่อจะซื้อป๊อปคอร์นมาให้เอง
พรุ่งนี้ป้าจ๋าซื้อป๊อปคอร์นมาด้วยนะ เอาน้ำส้มเย็นๆด้วยนะป้าจ๋า ว่าแต่ป้าจ๋ามีผ้าห่มไหม
ไม่มืดก่อนเนาะ
นอนตรงนี้เลยวันนี้หลาจะนอนตรงนี้
นอนตรงนี้ด้วยสันด้วยยาสอนด้วยยาซายาซาเอานอนลงมานอนลงมานะเอานอนนี่ถ้าทางนี้การ์ตูนเขาบอกกันนี่เลย
โอ้ย
นอนลงมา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  นอนลงมานอนลงมาเอ๊ะไปเอ๊ะมา
ดู นู่น ดูหนังไปแล้วก็ต้องมีแบบของขบเคี้ยวไปด้วยนะคะแม่ไม่ธรรมดานะคะ
มันไม่ได้ยังกันอ่ะ โอ้เขาบอกว่า
ดูไปขบเคี้ยวขนมไปผลไม้ไป โจ เอานั่งดู
เอานอนไปนอนไป เอานอน
เอา
บ่เป็นหยังเหล่า
นั่งดูเฉยๆนั่งลงเร็ว
บ่เป็นหยังโจ
มานั่งลงเร็วอ่ะไปไล่น้องหมาก่อน พ่อจ๋านอนเลยพ่อจ๋า
โจโจ
ไปแล้วเด้อ
ไป
นู่น ไปไล่น้องหมาก่อนค่ะแม่ การ์ตูนเล่นแล้ว
รถยาบอก
การ์ตูนเล่นแล้วเหรอพ่อจ๋า
รถจับมันเลยอะไรได้หันว่า
การ์ตูนเล่นแล้ว
ไม่ได้เอามา
เร็วการ์ตูนเล่นแล้ว
อะไร
อ่ะนั่งลงเร็วนั่งฉายแล้ว
นั่งได้ไหม
นั่งฉายแล้ว
นั่งลงไปนั่งลงไป
โอ้ยเดี๋ยวหาท่านั่งก่อน
นั่งดีนั่งดี
หาท่านั่งก่อนพ่อจ๋า
นั่งดีนั่งดี
โอ้ยการ์ตูนสุดโปรดมาแล้ว การ์ตูนสุดโปรดหนู แม่
แล้วเมื่อกี้มีแลนไปหยัง
ขึ้นมาเพื่อมาดูการ์ตูน
เบิ่งนี่เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นนี่มันเป็นอัน
ดูการ์ตูน
ยุคมนุษย์น้ำแข็งเนี่ยหันนะ
อะโอ้
โอ้
มวนพนมวน
โอ้ย
การ์ตูนสนุกมากเลยขำจนหูทิ่มหัวตำ
โอ้
การ์ตูนสนุกมากเลยป้าจ๋า
มีมัน
ขำแบบกลิ้งเลย โอ้ย ดูเอา ขำจนกลิ้งเลยนะคะแม่ ขำกลิ้งเลย
เอา
อ่ะมานั่งลงเร็ว
นั่งเลยนะ ไปนั่งมือดีไปนั่งมือดีนั่งดีนั่งดีนั่งดี ไปเบิ่งน้ำพ่อเบิ่งนี่พ่อบ่เคยเบิ่งเด้ไปหน่อยเท่าไงมานี่บ่มีโทรทัศน์เบิ่ง โทรทัศน์เสีย โทรทัศน์อันมีแค่7ช่อง
ขึ้นมาดูการ์ตูนหรือว่าขึ้นมากินฮะ
นุ่นจูนี่มันมีจักช่อง นุ่นจูนี่มี100 ช่อง
ฮะ
โอเคบอกรุ่นพ่อมี7 ช่อง
โอ้ยนอนดูการ์ตูนพ่อจ๋าโอ้โอ้
โอ้ยไอ้น้องไอ้ขวัญมันอะไรมีอย่างเงี้ยเรา
สนุก
เอ้ยเนี่ย เอ้ยไม่เอ้ยเนี่ย
การ์ตูนสนุกมากเลย
มันมวนเนี่ยมันมีเลยเราเริ่มมานั่งก็ปิ้งมา
มานั่งแล้ว
ไอ้ ยังเอ้ย ผมมีเบิ้งกันนะโอ้ยมันก็ดูเรื่องโอ้ย มันเรื่องอันนั้นต้องหันนะเรื่องนั้นต้องหันนะ ไป
นั่งลงเร็ว
มาเร็วมา
โอ้ย
สวัสดีครับ
นั่งไกลๆมานั่งเบิ่งไกลๆ
โอ้มันดีสายตาฉัน
ดูใกล้เดี๋ยวสายตาสั้นพ่อจ๋าพ่อจ๋าไม่รู้เรื่องเลย
มานั่งดิ
โอ้ยโอ้ย
นั่งดิไปเตะหมอนนี่นะหมอนนี่โน่นน่ะ
หมอนเอาไว้หนุน
โอ้ นั่งไว้นั่งนั่งดูการ์ตูนก่อน นั่งมึงไว้นั่งไว้นั่ง แล้วเป็นเรื่องยังเรื่องนี้พวกมึง โอ้
การ์ตูนก็อยากดู กลัวแม่เรียกหาก็กลัว
เรื่อง
ชีวิตนี้มันยุ่งยากเหลือเกิน
อย่างเบิ่งพอเบิ่ง
เกิดเป็นคนเถอะ ดูนิดนึงก็แม่จะเรียกเนาะ นั่งลงเดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยวแม่ว่าไม่ว่าหรอกยังไม่ค่ำ
เดี๋ยวมาว่า
ยังไม่ค่ำเลย
เฮ้ย
เอามานั่งดูช่วยๆเร็ว นี่พ่อจามีของกินให้ด้วย พ่อจ๋ามีของกินด้วยนะ
มาเร็วมา เฮ้ยอ่ะ
ไปนั่งลงเร็ว
นั่ง
เดี๋ยวแม่วาเรียกจะบอก
นั่งไว้นั่งไว้ นั่งเลยดิ นั่งไว้นั่งนั่งนั่ง นั่งวะ
กลัวแม่วาดู มาเล่นข้างบนนานแล้วพ่อจ๋า
บ่นานดอกพอดีเกี่ยวให้ นั่งลง
แม่วาจะดุไหมพ่อจ๋าเนี่ย
มาพี่ยังมา
แม่วาจะดุจูไหมเนี่ย
ดูหรอ
แม่วาไม่ดุหรอก ไปดูแล้วไปดูไป เดี๋ยวพ่อจ๋าจะเคลียร์ให้เร็ว
นั่งลงนั่งลงโอ้ย มีเห็นคืออะไรนั่งดีไหม นั่งไว้นั่งลง นั่งลงไว้นั่งลงไว้ นั่งลง นั่งลงดี นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงไว้ นั่งลง นี่นะ มา ไม่ไร
พ่อจ๋ามองไม่เห็นทีวีเนี่ย ดูคนเดียวก็บังทีวีหมดเลย มานั่งลงเร็ว
มาเลยมา
มานั่งลงดูดีๆ
ว่าต้องไม่ยืนมือมึงซะหรอก
บังหน้าจอหมดแล้วนี่
พอมึงงามมึงจะหาบัง
ให้พ่อจ๋าดูด้วย
มาเร็ว
อน
เอาพี่
เอาถือหมอนกลับบ้านแล้วมานี่ก่อน
เอาพี่มา
นั่นเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละ
มาพี่เฮ้ย
มานี่
มาเลย